สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นร้านอีกร้านหนึ่งนะคะเอ่อของคุณพี่อะไรคะ
นิลาค่ะ นิลาเทียวสูงเนินจ้ะ
ค่ะ ขอทราบเบอร์โทรด้วยค่ะ
ศูนย์เก้าสามค่ะ สี่เก้าแปด เก้าแปดแปดสองค่ะ
โอเคค่ะ บอกก่อนนะคะ ร้านนี้นะคะต้องมารับเองนะคะ ที่ตลาดเซฟวันโคราชนะคะ
<chuckles>
ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ แล้วก็พี่เขาไม่ส่งเนื่องจากว่ามันเป็นดินค่อนข้างหนักนะคะเอ่องั้นเดี๋ยวขอมาแนะนำต้นไม้นะคะ
เพราะว่าไม้เลี้ยงเอง
นี่ต้นใหญ่ต้นนี้คือต้นอะไรคะ
แก้วหน้าม้าโบราณจ้ะ
สวยมากทุกคน ขอบอกเลยว่าเลี้ยงที่ไรเราก็ทำยุบนะคะ คุณพี่มีเทคนิคยังไงคะที่มันไม่ยุบเลย
<chuckles> อันนี้ก็จะเลี้ยงใส่ใส่กล่องใส่กล่องก่อนอะกล่องโฟมอะค่ะ ก็เลี้ยงธรรมดานี่แหละค่ะ
อ๋อ
ก็คือหมักปุ๋ย ถุงละสิบบาทใบก้ามปูแล้วก็ใบค่ะผสมผสมกันแล้วก็ปลูกเนี่ยค่ะกับมะพร้าวอะค่ะ
ค่ะ ใหญ่มากนะคะ
ค่ะ เนี่ยก็คือเลี้ยงต้นเล็กมันก็จะงามๆขนาดนี้ค่ะ
เบบีเขา
ก็แตกงามงามเลยพอใหญ่ก็เปลี่ยนกระถางไปเรื่อยๆค่ะ
อ๋อ อันนี้คือ อันนี้คือลูกของเขาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่า ต้นใหญ่ไซส์นี้ราคาห้าร้อยเองนะคะทุกคน อ่ะเดี๋ยวยืนเทียบให้ก่อน มันใหญ่มากจริงๆ
<chuckles>
คือสวยมากอยากได้เลยนะคะ เนี่ยห้าร้อยแล้วแบบเอาไปวางแล้วสวยเลยนะคะ
ค่ะ
แต่ต้องมารับเองนะคะ ศุกร์เสาร์อาทิตย์หรือว่านัดเวลากันเองกับคุณพี่เขานะคะ ส่วนลูกราคาลูกเท่าไหร่คะ
ลูกแปดสิบบาทค่ะ
ลูกแปดสิบนะคะ อ่า ใครชอบแบบเล็กๆก่อนอยากเลี้ยงทนุถนอมเนาะ <laughs> ก็ใส่เล็กไปแปดสิบบาทนะคะ ยังมีคล้าด้วยใช่ไหมคะนี่
ค่ะ
คล้าเท่าไหร่บ้างคะ
ขายร้อยยี่สิบอะค่ะ
คล้านะคะ
ค่ะ
หนึ่งร้อยยี่สิบทุกแบบเลยนะคะ
ค่ะ
อ่า เจ้าตัวนี้ล่ะคะ
ถุงเงินก็ร้อยยี่สิบเหมือนกันค่ะ
ถุงเงินใบใหญ่น่ารักมากนะคะ เขาจะแบบ
คัดไซส์มาประมาณนี้
ถ้าแบบว่าพวกเอ่อเอ่อต่างประเทศเขาจะเรียกว่าตัวมิกกี้เมาส์นะคะ น่ารักมากนะคะ ถุงเงินถุงทองนะคะ อยู่ที่เท่าไหร่นะคะ
ร้อยยี่สิบ
หนึ่งร้อยยี่สิบเหมือนกันนะคะ เออมีหลายกระถางเลยนะคะ ต่อไปสายบอนสีค่ะ
แต่ละแม่ค่ะแต่ละแม่จะมา
ตาลาแม่กุสุมานะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบค่ะ อุ้ยเมื่อก่อนเป็นพันนะคะ
ค่ะ
ประมาณนี้หลายพันเลยนะคะ ตาลาแม่นะคะนี่ล่ะคะ
อันนี้ เท่ากันค่ะ อันนี้กวนอิมส่วนจะใช้หัวปลูกค่ะ พวกนี้จะใช้
ไม่ได้ผ่าใช่ไหมคะ
ไม่ไม่ค่ะ
อ่าไม่ได้ผ่า
อันนี้เลี้ยงกันเองค่ะ ก็คือ <chuckles>
เออข้อดีของการใช้หัวมันมันดีกว่าการผ่ายังไงคะ
ก็คือหัวมันจะไม่ตายไม่ยุบ พอยุบมันก็ขึ้นหน่อใหม่ แต่ถ้าหัวผ่าปุ๊บยุบก็คือบางทีก็ตายไปเลยคนเลี้ยงเล็กๆใช่ค่ะ
ค่ะ เพราะมันเป็นเขี้ยวเล็กๆอ๋อ โอเค เข้าใจแล้ว ไม้หัวไม้หน่อก็เลยดีกว่าใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อุ้ยอันนี้ใหญ่มาก มีมีพุ่มๆเลย คืออะไรคะ น้องมิ้ว
มิ้วค่ะ
ค่ะ ราคาเท่าไหร่คะ
อันนี้ร้อยร้อยร้อยห้าสิบ <laughs> เลี้ยงเอง
ร้อยห้าสิบบาท เมื่อก่อนนะเป็นหมื่นเนาะค่ะเนาะ
หกร้อยค่ะขนาดนี้หกเออ
เมื่อก่อนเป็นหมื่นนะคะไอตัวนี้นะคะ ตอนเข้ามาใหม่ๆ อันนี้ร้อยห้าสิบแล้วกระถางใหญ่เหรอคะ
กระถางใหญ่สองร้อยเลยค่ะ
สองร้อยนะคะโอ้โห
เพราะว่าเลี้ยงเอง
แล้วตัดได้ทั้งคู่นะคะ
<chuckles>
ทุกคน ทั้งสองพอร์ตเนี้ยตัดได้แล้วนะคะ ใครเอาไปก็คือขยายได้เลยนะคะ โอเค แล้วก็จะมีพวก
เลี้ยงง่าย
เอ่ออะโคนิมานะคะมีอะไรบ้างคะพวกนี้
ๆค่ะ อันนี้ก็กระถางละแปดสิบบาทเลยค่ะ
แปดสิบบาทหมดเลยใช่ไหมคะสำหรับอโกนิมานะคะอ่าอันนี้ล่ะคะ
ค่ะ นกคุ้มก็ขายร้อยหนึ่งค่ะ
นกคุ้มนะคะอ่าอันนี้เป็นไม้มงคลนะคะพวกนี้นะคะทุกตัวพี่เขาก็จะเน้นไม้มงคลนะคะนกคุ้มอ่าอันนี้ก็กวักพระพรหม
ใช่ บ้านกับป่าค่ะ
อ่าไหนบ้านคะ
อันนี้บ้านค่ะอันนี้ป่า
อันนี้เป็นบ้านๆส่วนนี้ป่าอ่ะดูความแตกต่างทุกคนอ่ะลายเขาก็แตกต่างกันนะคะแล้วเขาก็ไม่มีคลื่นคลื่นอย่างนี้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ถ้าเป็นแบบป่าจะไม่มีคลื่นคลื่นนะคะ
ใบจะเล็กกว่า
อ่าแต่ถ้าเป็นแบบบ้านๆก็จะแบบแต่ใหญ่ได้กว่านี้อีกนะคะอ่า
ค่ะ
ร้อยสามสิบเท่ากันไหมคะ
อันนี้ร้อยหนึ่งค่ะ
อันนี้ร้อยหนึ่งถ้าเป็นเอ่อกวักป่าร้อยหนึ่งนะคะถ้ากวักพระพรหมบ้านก็จะอยู่ที่ร้อยสามสิบอันนี้คือ
แก้วหน้าม้าตัว เอ ไม่ใช่แก้วสารพัดนึกตัวผู้ค่ะ
อันนี้แก้วสารพัดนึกตัวผู้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ่าก็ส่วนตัวนี้น่าจะเป็นตัวเมียใช่ไหมคะข้อแตกต่างคือไอตัวเมียเนี่ยมันก็จะไม่มีหยึกหยึกหยักหยักนะแล้วใบเขาก็จะเล็กกว่าด้วยส่วนถ้าเป็นตัวผู้ก็เห็นไหมคะหยึกหยึกหยักหยักเลยนะคะแล้วใบใหญ่กว่าซึ่งเขาก็จะเหมือนกับไอหน้าม้าโบราณแต่
ตัวเมียค่ะ ค่ะ แต่มันจะเป็นพุ่มเล็กค่ะ
อ่าแล้วก็หน้าม้าโบราณเนี่ยเขาจะแบบดูมนกว่านะคะอ่ะต่อค่ะอันนี้อะไรคะเนี่ย
พุ่มเล็ก <chuckles> อันนี้ไม่ต้อง อันนี้บัวโขดค่ะบัวโขดป่า
อันนี้บัวบกโขดนะคะนี่เท่าไหร่คะ
ค่ะ อันนี้ต้นละแปดสิบบาท
บัวบกโขดแปดสิบบาทนะคะ
อันนี้ใหญ่นี่ขายร้อย
อ่าเขาจะไต่ได้ไปเรื่อยๆเลยไหมคะ
ถ้าคนทำเป็นนะคะเขาจะใช้ใช้ลวดอะค่ะ โขดโขดโขดอ้อมๆค่ะ แต่นี้นี่ไม่ได้ใช่ใช่
ดัดเป็นแบบว่ารูปลักษณ์รูปอะไรได้หมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะคนที่ดัดมันก็จะทำเป็นโค้ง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 เป็นชั้นชั้นชั้นค่ะ <chuckles> ถ้าคน
อ่าโอเคใครมีบัวบกโขดก็ลองเอาวิธีนี้ไปทำดูนะคะ
<laughs> ค่ะ
นี่ล่ะคะ
อันนี้จันเสน่ห์จันทองค่ะ
อันนี้จันทองนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
พัดโบกเรียกอีกอย่างหนึ่งก็จันพัดโบกค่ะ
อ๋อ อ่าอันนี้ล่ะคะ
อันนี้
โชคเก้าชั้น
โชคเก้าชั้นดำค่ะ แบล็คดากอนค่ะ
ราคา
สองร้อยค่ะ
สองร้อยบาททั้งสองอันเลยใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะ
สองร้อยบาทนะคะเออเลือกกันเลยอันนี้ก็เสน่ห์จัน
จันนาคบ้านค่ะ
จันนาคนะคะ
จันนาคบ้านค่ะ
จันนาคบ้านนะคะกระถางละสามร้อยนะคะ
ค่ะ
ทั้งสองกระถางเลยไหมคะ
ค่ะ
สามร้อยเท่ากันมาเลือกเองนะคะอ่าส่วนนี้คือตัวเมียใช่ไหมคะ
ค่ะ อันอันนี้
ได้แบบเป็นพุ่ม
จะเป็นอันนี้ค่ะแก้วหน้าม้าตัวเมียค่ะ
เป็นตัว นี่ค่ะเป็นตัวเมียอ่าเขาก็แบบได้ใบใหญ่ประมาณนี้เหรอคะหรือว่าใหญ่ได้กว่านี้อีกคะ
ค่ะ ค่ะค่ะ ประมาณนี้แล้วค่ะ
อ๋อเต็มที่ก็จะประมาณนี้โอ้ยสวยนะไม่เคยเลี้ยงได้ใหญ่อะพวกนี้ขอยอม
ค่ะ ค่ะค่ะ อันนี้ ปุ๋ยอะไรก็ไม่ค่อยได้ใส่นะคะ เลี้ยงดินครั้งเดียวเลยค่ะ เอาแค่ใบอันเนี้ยใส่ข้างบนเฉยๆให้มันฟูเฉย
อ๋อ โอเคค่ะหูยใหญ่มากสวยมากพี่เขาเลี้ยงดีมากเลยนะคะ
ๆเลี้ยงแบบธรรมชาติอะค่ะ ไม่ค่อยได้เลี้ยงแบบ ใส่ปุ๋ยเยอะอะไรเงี้ยค่ะ
โอเค โอเคค่ะ
ค่ะ
อ่า ใครสนใจนะคะ เบอร์โทรอีกรอบค่ะ
ค่ะ ศูนย์เก้าสามค่ะ
ค่ะ
สี่เก้าแปด
ค่ะ
เก้าแปดแปดสองค่ะ
อ่า ค่ะ ไม่ส่งนะ ย้ำอีกรอบ ไม่ส่งนะคะ ต้องมารับที่ตลาดเซฟวันนะคะศุกร์เสาร์อาทิตย์เอง
ค่ะ
แล้วก็คือโทรก่อน
ค่ะ
เพราะว่าแต่ละล็อกไม่ได้อยู่ ไม่อยู่ ไม่ได้อยู่ที่เดิมนะคะ
ไม่อยู่คงที่
ก็โทรมาสอบถามของพี่เขาก่อนนะคะ หรือไม่ต้องรอตลาดนัดก็ได้ อาจจะนัดวันกันก็ได้อย่างนี้นะคะ
ค่ะ
โอเคค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ